ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 วีรกรรมน่าสนใจของยักษ์ทศกัณฐ์อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ข้อแรกอยากได้พระมารดาแห่งโลกเป็นเมียทศกัณฐ์คงเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีวีรกรรมที่น่าจดจำอย่างมากมายในโลกของวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งข้อแรกของพี่ทศนั้นก็คงเป็นคดีความเรื่องแรกๆของพี่แก่เลยก็คงว่าได้ซึ่งก็เป็นคดีที่มีเรื่องเท้าความประมาณว่าณตอนนั้นพี่ทศกัณฐ์ยังเป็นเพียงยักษ์ที่เรียกได้ว่ายังด้อยประสบการณ์พอสมควรและยังต้องทำงานเพื่อรับความดีความชอบกับพระอิศวรที่เป็นเจ้าโลกที่ใหญ่ที่สุดในวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งการทำความดีความชอบของพี่ทศณตอนนั้นก็เรียกได้ว่าถูกจริตของพระอิศวรเป็นอย่างมากก็เลยอยากจะให้ของขวัญเป็นของตอบแทนพี่ทศสักหน่อยด้วยการให้พี่ทศขออะไรก็ได้ซึ่งพี่ทศณตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรของแกเพราะสิ่งที่แกขอก็คือขอพระอุมาหญิงสาวที่สวยที่สุดในโลกณตอนนั้นมาเป็นเมียและที่พีคที่สุดก็คือพระอุมาเป็นเมียของพระอิศวรนั่นเองซึ่งการขอครั้งนี้เกือบทำให้พระอิศวรแทบจะยกตีนถีบหน้าพี่ทศเลยทีเดียวพระอิศวรคือพระผู้ใหญ่ที่สุดณตอนนั้นและตัวท่านเองก็ไม่กล้าที่จะผิดคำพูดสักเท่าไหร่ในเมื่อลั่นไปแล้วก็ต้องให้จริงๆจริงพี่ทศก็ได้พระอุมามาเชยชมแต่เนื่องจากตอนนั้นพี่ทศยังเป็นยักษ์ที่บารมีไม่ถึงก็เพียงได้แต่เชยชมเท่านั้นอดแดกแจกน้ำนะครับซึ่งผลสุดท้ายก็ต้องทำให้พี่ทศนำพระอุมามาคืนแล้วขอเคลมนางมณโฑไปแทนนั่นเองแม่งเคลมเมียอย่างกับรถยนต์เลย ข้อ 2 ทิ้งเมียเอาตัวรอดหลังจากทศกัณฐ์นำพระอุมาไปเคลมเปลี่ยนเป็นนางมณโฑซึ่งพี่ทศก็คงอยู่ในช่วงดีใจใส่เต็มข้อล่อเหาะเหินทะยานอากาศไปตลอดทางจนบินเหาะผ่านกรุงขีดขินซึ่งการเหาะข้ามเมืองตอนนั้นพาลีเป็นเจ้าเมืองอยู่ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากในการกระทำของพี่ทศที่เหมือนหยามกันจึงทำให้เกิดศึกขึ้นระหว่างพาลีกับพี่ทศซึ่งตอนนั้นทศกัณฐ์เป็นยักษ์ที่มีพลังมากพอตัวแล้วแต่ยังไม่เป็นเทพทรูจึงสู้พาลีที่เติมบัตรทรูจากพระอิศวรไม่ได้จึงแพ้ไปแบบหมดรูปจนเกือบตายและการแพ้ในคราวนี้ทำให้พี่ทศของเรายังต้องเจ็บใจขึ้นไปอีกเพราะพาลียังได้ออฟนางมณโฑไปทำเมียซึ่งกว่าพี่ทศของเราจะได้นางมณโฑกลับคืนก็ต้องไปขอร้องทั้งอาจารย์ตนเองและอาจารย์ของพาลีถึงจะได้เมียคืนมา ข้อ 3 หลอกเย็ดนางฟ้าแทบหมดสวรรค์วีรกรรมของพี่ทศในเรื่องความเจ้าชู้คงเป็นอีกหนึ่งวีรกรรมที่เรียกได้ว่า top form ระดับจอห์นเทอรี่และพี่กิ๊กของเรายังต้องขอคำแนะนำโดยเมื่อในยามที่พี่ทศแต่งงานอยู่กินกับนางมณโฑใหม่ๆพี่ทศแกก็เกิดเบื่อเบื่อเมียขึ้นมาเลยลองนึกสนุกหนีเมียมาเที่ยวสวรรค์แบบ7 วัน 7 คืนซึ่งระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงสวรรค์พี่แกก็นึกอะไรแปลกๆได้โดยการฟันสาวแบบไม่เลือกสปีชีส์เห็นช้างงามหน่อยแกก็ใช้พลังในการแปลงร่างเป็นช้างเพื่อได้เยช้างเห็นปลางามนิดหน่อยก็ไม่รอดเย ปลาซึ่งพอมาถึงสวรรค์เหล่านางฟ้าในบรรดาสวรรค์ทั้ง6ชั้นก็ไม่พ้นเงื้อมหำของพี่ทศสักคนโดยพี่ทศใช้แผนแปลงกายเป็นผัวของนางฟ้าแต่ละคนและก็เก็บทีละนางไล่ตั้งแต่ชั้น1ไปจนถึงชั้นที่6จนหมดน้ำซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็กลับไปหาเมียตามเดิมและใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม่พีคจริงพี่ ข้อ 4 กลัวคนอื่นทำบุญตามหลักศาสนาในเรื่องของรามเกียรติ์การทำบุญคือการบูชาเทพเจ้าแต่พี่ทศกัณฐ์ก็เหมือนเป็นคนที่โรคจิตเล็กๆเพราะว่ายามที่ทศกัณฐ์เห็นคนอื่นทำบุญมันก็เกิดขัดจริตในหัวใจของเขาพอสมควรตามในวรรณกรรมของรามเกียรติ์นั้นระบุเอาไว้ว่าพี่ทศกัณฐ์ของเราจะคอยไปขัดขวางการทำบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกฤาษีชีไพรเพราะว่าพี่แกกลัวว่าพวกเขาเหล่านี้จะเป็นใหญ่และได้ดีกว่าตนในอนาคตหรือจะเป็นการส่งลูกสมุนของตนไปถล่มกุฏิพระชนิดแบบ1วันต่อสัปดาห์แบบไม่หยุดตลอดทั้งปีจนกว่าพี่แกจะสบายใจ ข้อ 5 ชอบลักขโมยอยากได้ของคนอื่นตลอดเวลาในตอนที่มีการแบ่งมรดกกันในตระกูลของพี่ทศพ่อของพี่ทศกัณฐ์ก็แบ่งทรัพย์สินไปตามสัดส่วนอันเป็นที่จะควรให้แก่ลูกๆแบบเท่าเท่ากันเพื่อจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันซึ่งการแบ่งมรดกนั้นมีอยู่สิ่งหนึ่งที่พี่ทศแกอยากได้มากๆแต่เสือกไม่ได้ก็คือบุษบกแก้วสิ่งวิเศษที่ทำให้เหาะได้อยู่ตลอดเวลาซึ่งคนที่ได้ไปก็คือกุเปรันพี่ของทศกัณฐ์ซึ่งไอความอยากได้อยากโดนของพี่ทศก็ถึงขนาดยกพลไปรบกับพี่แบบดื้อๆเพื่อชิงมันมาแบบง่ายๆและเนื่องจากกุเปรันมิใช่ยักษ์สายบู๊จึงสู้ไม่ได้พ่ายไปตามระเบียบและถึงแม้เรื่องนี้จะถึงหูพระอิศวรแล้วพี่ทศแกก็ไม่แคร์สื่อนำบุษบกแก้วมาใช้แบบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ข้อ 6 ฉุดนางสีดาอันนี้เป็นสิ่งที่ใครก็น่าจะพอรู้กันมาบ้างอยู่แล้วกับการกระทำที่เรียกได้ว่าเลวเลยก็ว่าได้หากเป็นโลกของความจริงน้องๆไม่ควรจะเลียนแบบนะครับซึ่งหากใครพอติดตามเรื่องรามเกียรติ์จะเข้าใจได้ว่านางสีดาคือคู่สมรสของพระรามพระเอกของเรื่องนี้ซึ่งว่ากันตามวรรณกรรมของรามเกียรติ์นั้นใครนึกความงามของนางสีดาไม่ออกก็ให้นึกหน้าสกาเลตโยฮันสันไว้ล่ะครับซึ่งระดับความงามของนางสีดานี้ก็คงได้ไปกระตุ้นต่อมความอยากของพี่ทศกัณฐ์จนพุ่งปรี๊ดกรี๊ดแตกอยากจะเก็บตัวนางสีดาไว้เป็นเมียในคอลเลกชันให้ได้โดยไม่สนว่าเขาจะเป็นคู่สมรสของใครและได้วางแผนเป็นอย่างดีเพื่อที่จะได้เอาเมียคนอื่นมาเป็นของตนจนได้นั่นเอง ข้อ 7 ส่งลูกไปตายในวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์ทศกัณฐ์เป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่ามีบุตรเยอะมากจนแบบนับไม่หวาดไม่ไหวและยิ่งไปกว่านั้นวีรกรรมที่พิทศทำไว้กับลูกก็เรียกได้ว่าเยอะไม่แพ้กันยกตัวอย่างเช่นสงครามที่เป็นแก่นของเรื่องที่เป็นสงครามระหว่างทศกัณฐ์กับพระรามที่รบกันมาอย่างยาวนานและกองกำลังของพิทศมีอินทรชิตลูกของพิทศกัณฐ์ที่พี่แกรักมากที่สุดในบรรดาลูกทั้งหมดซึ่งในครั้งนี้มันมีลางร้ายบอกเหตุว่าถ้าอินทรชิตไปรบกับพระรามอินทรชิตจะต้องตายจากศึกครั้งนี้แน่ๆซึ่งเมื่อนางมณโฑผู้เป็นแม่และเมียรู้เรื่องนี้ก็พยายามจะขอร้องพิทศอย่างสุดแรงกล้าเพื่อให้ปล่อยนางสีดาไปและให้สงครามครั้งนี้จบลงและอินทรชิตจะได้ไม่ต้องตายแต่ด้วยความที่ทศกัณฐ์หลงความสวยงามของนางสีดาจนโงหัวไม่ขึ้นไม่ยอมลดละส่งลูกชายสุดที่รักไปรบจนสุดท้ายโดนพระลักษณ์ฆ่าตายตามที่ลางได้บอกไว้ทุกประการ ข้อ 8 หัวร้อนจนจะฆ่าเมีย หลังจากในหัวข้อที่แล้วที่พิทศได้รับรู้ว่าลูกที่ตนรักที่สุดและผูกพันที่สุดอย่างอินทรชิตต้องมาเสียชีวิตจากศึกสงครามที่ตนปล่อยไปเพียงเพราะว่าจะไม่ให้นางสีดากลับสู่พระรามทำให้พิทศหัวร้อนและไม่รู้จะทำอย่างไรกับความรู้สึกของตัวเองนะตอนนั้นมัวแต่ผ่านกับนางสีดาที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นทั้งที่ตนเป็นคนก่อเองแท้ๆสุดท้ายพิทศหัวร้อนถึงขนาดจะเอาพระขรรค์แทงนางสีดาให้ตายเพื่อระงับความร้อนของตนเองซะแต่โชคดีที่นางมนโทเมียสุดรักของพิทศก็ห้ามเอาไว้ซะก่อนมิอย่างนั้นนางสีดาอาจจะไม่รอดจากความหัวร้อนของพิทศในครั้งนั้นก็เป็นได้ ข้อ 9 ทิ้งลูกเพราะเชื่อคำทำนาย ถ้าจะหาอีกหนึ่งวีรกรรมที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นจุดพีคมากที่สุดของเรื่องรามเกียรติ์ก็คงจะต้องเป็นวีรกรรมนี้ โดยสมัยที่พิทศกับนางมนโทกำลังสวีทจูจีแชทไลน์กันใหม่ๆ ทั้งคู่ก็ได้มีลูกเกิดขึ้น แต่เนื่องจากพิทศของเราค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของการทำนายทายทักเป็นอย่างมาก และเจ้าลูกคนนี้พี่เพกละโหนได้มีการทำนายไว้ว่าลูกคนนี้จะนำความชิบหายมาสู่ชีวิตพิทศระดับกาลกินีของชีวิตถ้าปล่อยให้เติบโตขึ้น ซึ่งเมื่อพิทศได้ยินแบบนั้นก็เลยจัดการทิ้งลูกที่ถือกำเนิดจากเมียสุดรักอย่างนางมนโทแบบไม่แยแส แต่จริงๆแล้วคำทำนายที่พิเภกและโหนนั้นมันล้วนเป็นคำทำนายที่แม่นอย่างกับตาเห็นแบบทุกประการ เพราะลูกคนนี้ที่พิทศทิ้งไปตอนเยาว์วัยนั้นก็คือนางสีดาหญิงสาวที่พี่แกไปฉุดมาจากพระราม ซึ่งความชิบหายนั้นก็คือ สิ่งที่ทศกัณฐ์ต้องเจอกับศึกที่เกิดขึ้นจากการแย่งนางสีดา สรุปคือพี่ทศแม่งฉุดลูกสาวตัวเองมาทำเมีย ข้อ 10 ความดีของทศกัณฐ์9ข้อที่เราได้กล่าวไปนั้นล้วนแต่มีความเลวร้ายจากนิยายที่ผู้เขียนได้กำหนดไว้ให้เป็นแบบนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทศกัณฐ์จะมีแต่ความเลวร้ายไร้ความดีแต่อย่างใดเหรียญมักมี2ด้านให้มองอยู่เสมอ ทศกัณฐ์ในด้านร้ายของตัวเขาก็มีด้านดีอยู่บ้างเหมือนกันนั่นคือเรื่องของความพยายามอันแรงกล้า เพราะถ้าหากไร้ซึ่งข้อนี้ไปพี่ทศคงจะไม่เป็นตัวร้ายอันดับหนึ่งของเรื่องรามเกียรติ์อย่างแน่นอน และพี่ทศก็ยังมีความมั่นคงในความรักแม้จะหลายเมียก็ตามสุดท้ายนี้ขอบสนามไม่ได้มีเจตนาที่จะนำเสนอให้ตัวละครอย่างทศกัณฐ์ด้อยค่าไร้ราคาแต่อย่างใดแต่จุดประสงค์ของเราก็คือการนำเสนอในรูปแบบใหม่ภาษาใหม่ๆที่คนรุ่นใหม่ยุคปี 2016 ได้รับชมกันแบบสนุกและไม่น่าเบื่อเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมทางเราคงไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าฝั่งไหนถูกฝั่งไหนผิดเพราะจุดประสงค์ของแต่ฝ่ายล้วนเป็นจุดประสงค์ที่ดีกันแทบจะทั้งสิ้นแต่เราคงต้องเป็นคนเลือกเองว่าจะอยู่จุดไหนของข้อพิพาทข้อนี้ระหว่างพัฒนาให้ศิลปะที่เรียกว่าโขนสืบต่อไปและมีการพัฒนาไปตามกาลเวลาที่ควรจะเป็นหรือว่าจะปล่อยให้มันเป็นศิลปะชั้นสูงที่อยู่ข้างบนและให้คนชั้นล่างอย่างเราได้มองแต่จากข้างล่างต่อไปจนหยักใหญ่ขึ้นขอบคุณเรื่องราวทศกัณฐ์อันสุดพิเศษจาก Point of View และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจอย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ